สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแผ่น วี ซี ดี ภาพยนตร์เรื่องขังแปด นำแสดงโดยสรพงษ์ชาตรี และปิยมาศมนยกุล มีโลโก้แรปโซ่ สองแผ่นจบ ราคาปก เจ็ดสิบเก้า บาท ตอนนี้ผมสั่งจาก Shopee นะครับ สันปกจะมีแค่ชื่อหนังแล้วก็มีรหัสแผ่นนะครับ มันจะสลับกันนะครับ วี ซี ดี Movie Version Video ซี ดี and ซี ดี ROM คำเตือนห้ามเก็บไว้ที่อุณหภูมิสูง อาจจะทำให้แผ่นชำรุด มีบาร์โค้ด ขังแปดกรุงปิยมาศ วี ซี ดี เอ็ม สงวนลิขสิทธิ์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แล้วก็มีรหัสแผ่นนะครับ ผู้ผลิตและผู้ได้รับอนุญาตใช้สิทธิ์ โดยห้างหุ้นส่วนจำกัดโรงงานอุตสาหกรรมแรปโซ ที่อยู่ของบริษัทเบอร์โทรและแฟกซ์ ใบอนุญาตขังแปด ห้างหุ้นส่วนจำกัดโรงงานอุตสาหกรรมแรปโซ กทหก ห้าสองศูนย์ทับสี่สาม สำเนาถูกต้อง อนุญาตกรุงเทพบุกสีดำ เรามาดูแผ่นกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับมีโลโก้แรปโซ่สงวนลิขสิทธิ์ รหัสแผ่น วี ซี ดี วี ซี ดี Movie Version Video ซี ดี and ซี ดี ROM มีชื่อนักแสดง เลขแล้วก็เลขหนึ่ง สภาพแผ่น แผ่นก็ใหม่นะครับ สามารถดูได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แผ่นสองนะครับ แผ่นสองเฮนนะครับ สภาพแผ่น แผ่นก็ยัง แผ่นก็ใหม่อยู่นะครับ สามารถดูได้หนึ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ขอจบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ.